รหัส 5788 ค่ะ 5788 คุณพี่นะกระเป๋าสตางค์เปิดหน้าเปิดหลังค่ะ เปิดหน้าเปิดหลัง ฐานกระเป๋าค่ะอยู่ที่ 7 นิ้วครึ่ง ความสูงค่ะอยู่ที่ 4 นิ้วสำหรับตัวนี้เป็นงานเปิดหน้าและเปิดหลังค่ะคุณพี่ฝาหน้าเป็นงานฝาโค้งนะคะ กระดุมแป๊กเปิดไปด้านในค่ะ ด้านบน4การ์ดด้านล่าง4การ์ดช่องธนบัตร 2 ชั้น ช่องซิปนะคะ ใส่เหรียญนะ ช่องกว้างมาก ช่องซิปใส่เหรียญของรุ่นนี้นะคะ ใครที่ชอบงานช่องซิปกว้างๆกว้างจุใจไม่มีผนังตรงกลางกั้นนะคะ แล้วก็ตามด้วยด้านหลังค่ะ เปิดหลังกางออกมา คุณพี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ใส่การ์ดได้อีก 14 ใบ รวมรุ่นนี้ใส่การ์ดได้ 22 ใบ ช่องผนัง2ชั้นแบบนี้ตามด้วยติ่ง ติ่งตรงนี้คือเอาไว้เสียบปากกาได้ 1 แท่งนะคะ เอาไว้เสียบปากกาได้ 1 แท่งคุณพี่ รุ่นนี้คุ้มมาก 1,190 บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้เทียบเท่ากระเป๋าสตางค์2ใบเลย ด้านหน้า 1 ใบ ด้านหลัง 1 ใบเนาะนะคะ ราคาดี 1,190 บาท ใช้หนังเยอะมาก ใบนี้ใช้หนังเยอะมาก เหมือนกระเป๋าตังคู่แต่คุณพี่ซื้อในราคา 1 ใบทั้งหมดทั้งมวลค่ะ 6 สีพร้อมส่งนะคะ 5788 สีกากีค่ะคุณพี่ 5788 ค่ะ สีมิ้นท์ 5788 บานเย็น 5788 ดำ สีแดงไม่มีโชว์ 5788 ตาล